ก็แล้วบอสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ส,ส,สุขูสุคนเด้อตอนนี้ก็มาพบก,กับปีใหม่นะพี่น้องในช่องปีใหม่เด้อพี่น้องเมื่อนี้ปีใหม่ครับเกือจอยก็ออกมาหน้าน้องพี่น้องออกมาหน้าเมื่อนี้สิผ้ากันมาอัดนำหน้านั่นเองเน้องพี่น้องเพราะว่า <laughs> ปีนี้เขาสิทดเหตุหนาวเกิดจอยบางที่าบางเคืออะนรนี่ยอัดเพื่อไ้ อัดเผื่อไว้เพราะว่าบางที่กะสิไปจังข้าจ่อแขนพี่น้องจังเพิ่นมาไทยตะการจะไปถามขาก่อนมาข้าศึกไายไหโวไปห้าขาก่อนมาอัดไปก่อนซะมาอยากเห็ดหน้าเนาะพี่น้องสิกันเลยสีมาเราอัดนำหน้าเมื่อนี้ออกมาหน้าสวยเติมล้วพี่น้องเพื่อสชิญยังมาหอดบิทธิ์ขี่รถทางย่างอ่ะปีนี้พวกส้มสิทธิ์ขี่รถปีนี้พวกส้มสิทธิ์ขี่รถออกเนาะพี่น้องเพราะว่าทางมันยากทางเพื่อนั่งแบบถ้ามาหน้าแบบว่าหยาคแห้งพี่น้อง หมดได้หมดเลยหมดหมดขึ้ได้แท้<ม>เออเคยเจอว่าเบิ่งไหมแบบมาเขาจังหลางอ่างเนาะมาจังลนะางเขาอัดน้ำหน้าได้๋ยมาจังห้าด่งห้าเมียนเทียงฮะพืชฮะรู้ว่าตะตะกูแก่แถวขางเทียง<ด>แปลงเทียงเลยค่ะตามือ<ะ>ม่อนี้แบบบ้าเห็ดเบี้ยกโดยเฉพาะเนาะมาอัดอัดน้ำหน้าแล้วก็มาเห็ดเบียเ้ยกเบี้ยกร้ายแหละอยู่หน้าเพราะว่าปีนี้เขาบ่เดี๋ยวค่อยออกมาหน้าน้อวเอือดจะเนาะถ้ากระสีเริ่มออกมาพี่น้องถ้ากระสีเริ่มออกมาปีนี้ ะเดี๋ยวเขาไปรอหาอัดหนำหน้ากันเลยพี่น้องอ่ะเลยอยเสียมจ้งองหนาง้าพีเนาะงหนาเขียวหน้าให้น้า,านนให้ได้กินอะไรเนี่ยโอ้ดัานหน้าเราตุ้นเลยตายแล้วได้เลยเลยบางปีกายคุดจนสิตายหน้าเกิอใจเนาะบางปีกายคุดตังตนะนะงด้งแต่ลเลงเลงหัวขาคุดใบพี่น้องอ นี่โบได้ขุดนี่ได้น้ำได้แต่ก็พอได้ใส่แล้วเนาะพอได้ใส่นก็เลือกเติบแต่ต่างหุ้ดแล้วมันก็ใส่อีกได้พี่เนาะมันกระใสเก่าๆหนามันก็ใส่กเก่าๆมันเฮาจังมาทำคนสะอาดมันแถวขางมันเออคอยบ้านนะเฮาแปลงไอ้จอยแปลงแถวรอบๆคู่สาเฮาแบบว่าแปลงจกดินขึ้นมาแล้วก็บ่ให้มันมีขยะเนาะบ่มีันมีแหงหญ้าแหงพรอมมีหญ้าแหงมีงาใหม่ไงยังมันเซให้เกิดเท่าแล้วก็น้นาเน่าเนาะไปพี่เนาะอย่าเฮา ตัวอันตี้มันจะบเป็นใจเหรอทันเล็กจังวะตัวอ,อยู่นอกถ้าสวนดินอ่ะโอเคอ,อยู่นอกอตัวต้นนี้ก็โอเคขันดินน,นอนๆกับสวน,นอยู่หน้าทางไหนสิให้หน่อยเนี่ยคือทางไทยเ้อพี่น้องไปหน้าอยู่ทางไทยเลย,ย,ยแต่ข้างหน้าเขาแบบว่ารถกระไตไรป้าเขาวาสอ่อนเ,เนี่ยเดี๋ยวข้างหน้าประแมงนะปฝานห้องก็มีแต่ประแมงเฮ็นดนะนีเนาะ ข่อยส่ออนหน้าอยู่ฟังไทยข่อยโอ hey. oh, th <themselves Moon S 2> ้ข่อยอยากไปอยู่ไทยด้ยข <forward> ่อยว่าย่ามแรลกให้หน้าเขาเจอกระแหงเอ้ยบ่ได้แหงเขาคือนบานเท่าเลยสุ้มแบบเคี้ยวเลยย่ามเดงกกันหน้าบ้านเจอทีย่ามแดงกหมบ่แหงอันนี้บดแหงเล้งอันนี้เราบาดย่ามหน้าที่ยังเคี้ยวอยู่รคย่ามยู่รอกนี่งบาดถั่วมกถั่วมเนาะบาดเท่านาะย่าเห็ดเด๋เฮาจังมาสร้างกูใหม่กุูหัวส่วนหมุนหมุนเจ้อ ดูอ่อนๆดิสิหักจ้ะจักหัวใครตัวนี้ดูเห่าเนี่ยดนแอยนสื่อเทวิกายส่วนม่มมวดหน้ามันหัวแข็งแต่กระหม่อมอ่อนะท่านหนึ่งอัดเป็นทรายหมอเมื่อยกับพขาแหงเมื่อยอัดต้องขนาดกับพขาแหงนะเปลี่ยนกัน หนำหน้าเพราะว่าเขาามาเข้าเซตหน้าป <administration> ีนี่แถวทงให้หงาเคียวคนคนใครก็ขามบัเพะอัดบอกมันมันอันนี้อันนี้เป็นหูใหญ่ห่อัดแต่หมองหนามันไล่ออกก่อนหมองขั้นทำบัเพะอัดหมองขั้นมันสีขาตนะ น้องลองคอมเมนต์มาเด้เด้อวาหน้าแบบนี้ประมาณคือไทยจะกปีที่แล้วอาซิกีที่แล้วแบบนี้จัเนาะยุสกเกตชนะหน้าาจ้ะงห,ายยายนหน้าข,าขนาข,า,า,ข,ยา,ยขา่ากาโมเมนต์หเลย์าตสกเกตนะเขาไปทางไหนก็มีจะให้ยิ่ง จังหวัดอื่นแห้งให้หใหญ่เลยเนาะจังหวัดอื่นแห้งให้บอกง่ายนึงตอนเขาขี่รถอันนั้นเด็กเกิอจอดรถทั่วรถ v i p ตอนนั้นเด็กไปกรุงเทพเนาะเขาขี่ไปทางนะ่ะป้าเขาปะมีบ่าให้หน้าประเทศเพิ่นคือมาให้ใหญ่ขั้นหน้ากับขั้นใหญ่คือว่าเนาะรถปาดก็คนปาดมันก็คือกันตอนเด็กเกิเอาให้พี่ขั้นใหญ่ขึ้นมาผมบนบนไผ่ไหมแบบนี้ไผ่ไหมคอนบ้า เะใ่ไหขช่ัดแม่าะัดหลัวมันอันนี้บ่มวลทัานหลัวคือข้าสวนดินอยู่บ้เดนเดนคะเด่นเด่น เกือบบกบริส่เฮทาไส้เกือบบกำไเออจนี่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 มดไข่ใหม่ก็กว่ากวยไข่กูไบปินก็ห้องครับโอ้ที่นงนูเห็นสดเด็ดสดเด็ดเห็นมาตัเดียวมนไข่ใหม่นี่ปิดคุมยังไง าทีขันน้นมีหัวสองนั่งเลยเดี๋ยวว้เดี๋ยววยอีกแ้มันเต็มดตัวนี้มันจังสีบรูอ่ะเต็มตเลยว่ะ กันเนาะพี่น้องให้อเอ็กจอยรัวตัวนี้ส่วนม่วๆเนาะอ่อนอ่อนเลยกะบรรยากาศอยู่น้าพี่น้องเคียวแบบชะอุ่มไปเบิดหักงามเลยพี่น้อง ดับหน้าไ้แถวแปรเถียงแค่เป็นอย่างไรง่ามบวหน้าไผยเนาะถ้าไฮไดที่มันติดเพียงคือจังมางามไก่สีเ่เหลี่ะพี่นอ้องเพราะว่าห้าอัดบอลลายหรอกถามว่าสมมุดว่าเ้าไใดเห็ดหน้าเ้าก็เห็ดแบบเห็ดบอลลายพี่น้องเห็ดน,น้ำหน่อยคันว่าเ็จหน้าก็เอากาประมาณตาซองตานน่ย จะเอาขอบปูกออกหน้าแล้วพี่น้องคนพคนกะบานเอาขอบปูกลงแล้วพี่น้องมันหดเริ่มหดอ,อันนี้เด็ดเด็ดได้เวลาเหตุหน้าแล้วก็จะกะลงหาลงหน้าเอาขอบปู๊กลงหน้าปู๊กบ้าน หักข้างออกมาหนักยากแห้งต้องใส่ตีนเด็กเนาะพี่น้องถ้ารถใส่ตีนยางนะออกมาเลยตีนเด็กก็คือขิงรถโหลดอะไรนาะพี่น้องขิงรถขิงหนาต้องใส่ขิงเล็กถ้าใส่ขิงยางมันไปหมด ดินมันเป็นดินทรายด้าน่น้องเอนี่ยนะเปินไหม่มันเป็นแบบดินทรายแต่บ่าขันเดิกลงไปหาสิเป็นดินแบบดินดักคางลงคางนี้เป็น หย่านาะพี่น้องหย่าที่พีใหม่กับเอือจอยมาปลูกไว้บางเมือน่ะอู้ป่งบ่ล่อไหร่ป่งเมื่อไหร่เอือจอยก็หย่าป่งบ่ล่ะติดบ่ล่ะหร่ยาต้องคอยปลูกไว้ก็จะมึงเมือน่ะปลูกหย่าไว้ใน พงห้ามเนะาะป้องเวลาติดไว้อันนี้อี่ยติดแล้วพี่นนอง สักหน่อยเฮาล่ออาดดำหน้าแล้วก็สิไปเที่ยงพี่น้องห้าล้างอ่างก๊อกเดินไม่ย่านงัวเห็ดมันง้อกินกูได้กินได้เดี๋ยวใจเดี๋ยวมีจะไปเอายิไงใส่แล้วนี่เดทเพื่อนอ่ะมึงดีกูได้จะได้หน้ากูนี่ชงชงหน้ามึงเดียบมันกูได้อีกได้จะได้หน้าข่อยวันนี้ได้จะชงหน้าึงนี่ เต็มเกือบเต็มเหลือเจ้ายังนิดนึงเกืบอบเต็มใส่พุดเฮ็ดดอะไรเฮ็ดวะโอ้ไปเลิศไปเลิศพี่น้องเหลือใจเอ้ยฮาตกต่ำเหลือพี่เขาว่าอะไรอันนี้ป๊าดผีน้องเขาจะไปห,าห้านมไหม เกือบเต็มตายัางนิดหนึ่งนี่ข้องมอสฝุดว่นนี้นีก็ตเต็มพี่น้องเอ็มีเราสิฮาไปไทยได้เนี่เราสิไปทำงานอยู่ไทยหาไปไหวกินมอสซุกก็ไปนะซุกเนาะอาดนามหน้าแล้วล่ะพี่น้องเดียวจักหน่อยสิหลังอ่าง เ oui> ี๋ยหนใน้อ่างก็มีกินได้ด้นี่ยังสมรโอ้ยแม่อัานหน้าเนี่ยเกปบอกม้ค่าาน้า้าด้่จะได้เนลยมาถมีมาถีาวกากินถ้าีด่อี้ี้เงแล้วเด็คนจะได้รับห้าประบนา้จะหาแล้วว่าผักนะ ผังละห้าแล้วบอกไม่แช่ภาพชาวทั่วากูกทั่วแล้วเเห็นไปดนปีเอ๋ยว่ยาขอยืนพื้นเดีวขอยไปแ้วบ่มื่งวะเนาะแ้าบ่มื่ยเนาะาเมื่ยกับบ่ไปเบมนเอาหันเอาหันมาตะพพันหันคมหันคมพ่นคำควกันสามคั่วรเนี่ยพันสามพันห้าหัวตีบอกพนกบพันท้ห้าหน้อยใหญ่ได้เนาะอืมนอไม่ช่น่อยใหญ่ คนมาหาเห็ดจะหาแต่ว่าป่าแถวนี่นะฝากนี่มองสุดหน้าอันนี้นี่บเออาทักนั้นนะสัขัดบ่ฮอดตนีฮอดตนีเนี่ยนะกะขามาแสดงว่าเจ้า้าแล้วทางน่ะย่งเบื้องนั้นย่าเอให้ม่เอากรบอกนี่พูดก็ไม่าแม่ แล้กูจอบอกอตโตมาเพิ่งกันเมือว uh, wow. uh, ัน่อนเห็นเห็นหน่อยเหี้ยและข้าวอะไรเออาันมีตัสัตว์ไปแล้วเพราะว่ากอ่ะเขั้นกอหอยมันตอ่างไงเติบมังหันมันซำนี้เดได้ซํำนี้แหละมัหันซํำนี้มันอีซํำนี้แหละเออเบใหญ่เบใหญ่แมไมันลายกอจะใหญ่ไ้เออเอาแบบเม่่อก้มามีโตแล้วสัตว์มองเตาัีสิไปหน่อยเหี้ยหน่อยเหี้ยหน่อยเหี้ยคือตอนวะแหละ ก็ถือตัดว่ะบ่นนะเกือบนะเกือบกอนนั้มันยิ้มจะประที้เกือบตาขาดบืนเลยบืนเลยมันไม่ได้ได้ตอนทั้งน้อยกระไรหลังอ่างหลังอ่างไว้ใส่พี่น้องฮัลโหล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  แต่ว่ามันหัวนะจากมันหัวมองใดพี่น้องหลางไว้พอไไ้แบบเอาไว้ใส่แล้วก็เอาไว้ต้มกินเนาะแต่ว่าอ่างอยู่บานก็นมีเดี๋ยวฟูยู่บานก็นมีถ้าได้ออกมาอยู่หน้าประจําเดียวสิเอาฟูยู่บานออกมาพี่น้องอันนี้ก็แค่แนแต่ม่ามันไม่น้ำน้องพอได้ใส่น้ำน้องไปเนาะน้ำฝนกับเอาไว้เห็ดกบเขาเอาไว้เห็ดอาหารแลวก็เอาไว้กินเนาะไว้ต้มกิน จะข้าวสมัยสงครามเย็ยนบมแมนพี่น้องสมัยสาวสามสิบปีที่แล้วหนึ่งรอยสี่สิบปีฮะสาวสามสิบแมนวะตัวหาซิฟ <50 S 2> นี้สี่ซิฟอันนี้นพวกระบะปอกระเบิดที่เขาถิ่มนกมันในเห็ดที่เรเอามาเห็ดอ๋ออันดีวะนี่อ,อันนี้อีกพอละวะที่มันโต๊ะลูกที่เขาถิ่มระเบิดลูกนั่นเป็นแมน่ลา บเอื่อันกระสอบนเนาะเฮ็ดโม่ปืนที่เขายิงออกมันเป็นเออน่อแข้งอื่นเขาเอามาเฮ็ดเสาเหือนหัวบางอันก็มีระเบิดที่มันโมแตกเพราะว่าสมัยก่อนอันเขาหลบกันเนาะเบาเหลืองโมที่อัดน,นิดนึง่ี่ถียงประวัติศาสตร์เล่า,าเลยเบาเหลืองสงครามสมัยก่อนพูดจักเหมือกจักปีทีเดียวจักแมนสงครามเย็นจักแมนสงครามเนี่ย <Man. S 2> แล้วก็ต่างประเทศกัสิทิมระเบิดใส่ประเทศลาวทุกๆแปดหน้าที่หถสิทิมทุกๆแปดหน้าทีะ่ะตตองมีทิมระเบิดลงเป็นระยะเวลาประมาณเก่าปีเนาะที่เขาทิมระเบิดลงประเทศลาวทุกๆแปดหน้าที่แต่ว่าแค้งจำประซักเนี่ยก็คือจังมวะโบไลยปันไดเนาะแข้งอื่นน่ะเขาเห็น้อยหลายเขาเห็นพระเดี่เขาจะเอามาเห็ดเสาเหือนะนะ แต่วันนี้ก็เป็นปอกระเบิดคือกันที่เขามาเ็ดขู่ว่างๆกันพรากบบจักเด็กมันดีได้เนาะกัยจันนะเททขู่สองอันสุดอยอดเลยพี่นนีวยาด่างอ่างแล้วกันสิไปตัดฟืนข้าศึกจะล้างอ่างด้วยขอสีไปตัดฟืนขาดวงเดียว พาดวงเดียวพี่น้องเดียวป้าให้เกอ,อ,อยรติล้างล้างอังแล้วเดี๋ยวไปใหม่ไปตักฟืนถ่ารายกาตอนนี้ก็เป็นตอนแรพนนนนนพกพี่น้อง,งอตอนแนะนำวันท้าคลิปช้ำให้พ่อห้พี่น้องเบื้องสาเนาะตอนที่พี่ใหม่กกอย่าจอยตัดฟืนพี่น้องตัดฟืนออกจกกบ่อนนี่เผื่อได้เห็ดหน้าก็าเอาไปเห็ดตากะพี่น้องตอนนี้ก็ตอนแรกแล้ว ด้ยินเสียงลมมาจากพี่น้องฝนกะเมืดคืบมากแลวพี่น้องฝนตกแล้วสิไดเเดินทางกลับบ,าบายย้านนะพี่น้องเพื่อนกะค้นขอไปไหว้ยูครั้งหนึ่งค้นเื้นขอไปไหว้ยูครั้งในกระไดบอลายเป็นไรพี่น้องถามหลุดเนอว่าเออปีนี้พี่ไม่เสียเฮ็ดในเฮ็ดหน้าอยนะพี่น้องจักเสียเฮ็ดหน้าจากักก็ กระพังเบิง่งขันมีคนจ่างคนมาไทยหน้าได้กะเมนเห็ดหน้าเนาะพี่น้องเดีอีวานปีใหม่มันขอนขางที่สีห้าอยากไปพี่น้องคนที่สิแบบว่าหับจ่างไทยหน้าเนะาะบอกคืออยู่ฝั่งไทยปีใหม่รู้สึกว่าอยู่ฝั่งไทยเขาจะเห็ดหน้าแบบง่ายแห้งจ่างรถมาไทยกันง่ายอีาย้านปีใหม่มันห้าอยากนี่คนเขาก็ส่วนร้ายเขาไปทํางานแต่อยู่ไทยนะบอกคอยมี คนเฮ็ดหน้าปันใดได้อยุเท่าป่ะแล้วก็สิได้จบคลิปไปเพียงสำนีเด้พอพ่พี่น้องถ,าถ้าทึกใจคลิปนี้กอย่าลืมก,กดไลา์เด้อเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าถามมะเรุอนนับกันพี่น้องมาเซตด้เฮ็ดหน้าหรือบ่มมปีนี้เนาะเจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำรับกพิี้ก็บ๊ายบาย